หรือบ้านด่วนรับซื้อเหรียญสิบบาทหายากอันดับหนึ่งจ่ายสดทันทีสองหมสี่พันบาทใครมีเหรียญสิบบาทสองสีแบบนี้ห้ามพลาดต้องดูให้ได้นะคะ สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาลน้ําชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลองแอดไลน์ไอดีมาเลยนะครับแอดที่บีเอ็นเคศน์แปดสี่ศูนย์เจ็นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสียาร้านเปิดทุกวันนะครับ สว,ส,สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ปฏิการยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางน <tem> like ี้นะครับช <a> <an> ่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทสองสีครับฟังให้ดีครับใครที่มีเหรียญสิบบาทสองสีแบบนี้เก็บอยู่ที่บ้านเยอะๆฟังให้ดีนะครับใครที่มีเหรียญบาทสี เก็บไว้ที่บ้านแบบนี้เยอะๆผมยินดีรับซื้อนะครับแบบพี่ท่านนี้นะครับเจอเหรียญ12บสงีแล้วรับเงินมากถึง24,000ื่นสี่พันบาทครับใครที่มีเหรียญสิบาทสองสีแบบนี้รบกวนกด9กดหัวใจรวๆให้ผมเลยครับรบกวนพี่ๆกด9ก้ดหัวใจรวๆให้ผมเลยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับมาครับมาครับสวัสดีพี่สถาพรงามเจริญครับ สวัสดีพี่โซ่ครับสวัสดีพี่ใหม่ครับสวัสดีพี่ฉลวยสีครับสวัสดีพี่มิดครับเอฟจากไต้หวันนะฮะสวัสดีพี่เบียร์ครับสวัสดีพี่สามารถสวัสดีพี่ดาวลุ่งเอฟจากลําพูนครับสวัสดีพี่วุฒินิวครับสวัสดีครับเจอตอนเจอเจอเช้าเจอเย็นเอาให้เบื่อกันไปข้างขอบพระคุณครับขอบคุณครับสวัสดีพี่ติณภพครับนี่ครับเอฟตีจากหนุ่มแดนใต้ครับนะสวัสดีพี่กิติศักดิ์สวัสดีทุกท่านเลยครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีพี่สมหวังครับ สวัสดีทุกท่านเลยฮะพี่จ๋าใครเข้ามาแล้วทักไทยกันหน่อยนะครับทักทายกันหน่อยนะไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลาครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายแอดไลน์ไอดีตามหน้าจอครับส่งรูปของของท่านมาประเมินราคาเครื่องกระเบื้องแบบไหนคุณแบงก์เครื่องกระเบื้องแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นนี่อ่ะเพื่อนๆพพี่ๆดูนะครับแบบนี้ใบหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนนะอ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูครับถ้วยเบนจะลงกระปุกเบนจะลงแบบนี้ครับฟังให้ดีครับใครมีแบบนี้อยู่ที่บบ้้านผมรัซือ ใบับเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับนี่คือราคาต่อหนึ่งใบนะครับนี่คือราคาต่อหนึ่งใบนะใครที่มีแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้นอนนะนี่คือเครื่องกระเบื้องเป็นจจลงครับราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนพี่พี่จ๋าแชร์ไปครับแชร์ไปเลยจ้าเดี๋ยวขอตอบไลน์แป๊บนึงนะครับมาใครเข้ามาแล้วนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากทักทายกันหน่อยนะ เครื่องกระเบื้องเป็นจะลงแบบนี้ถ้วยชามแบบนี้ครับมีราคานะเพื่อนเพื่อนี่ๆดูนะเดี๋ยวขอวางก่อนนะครับเดี๋ยวจะแตกนะครับนี่เพื่อนๆพนี่ๆดูนี่กระปุกแบบนี้กระปุกแบบนี้ครับมีราคาใบหนึ่งหลายๆหมื่นนะสมบูรณ์มีราคาใบหนึ่งหลายๆหมื่นครับใครที่มีของแบบนี้มีแล้วอยากจะขายแอดไลน์ไอดีตามหน้าจอครับส่งรูปของท่านมาประเมินราคาได้เลยแบบนี้ใบหนึ่งหลายหมื่นนะจ๊ะมาครับขอบคุณครับขอบคุณครับอันดับต่อไปครับการน้ําชา บ้านใดม um ek, ark, floods, euh. ีการน้ําชาครับไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ครับการน้ําชาแบบนี้ใบเล็กใบใหญ่จะเป็นลายครามจะเป็นเบตจลงจะเป็นปั้นดําจะเป็นปั้นแดงเรารับซื้อนะครับใครมีแบบนี้นะฮะนำของแบบนี้มาแบ่งขายให้เราได้นำของแบบนี้ครับมาแบ่งขายเราได้เพื่อนๆพี่ๆดูนะการน้ําชานะครับสีแดงสีลายคลามเรารับหมดเลยเครื่องเงินครับไม่ว่าจะเป็นพานเงินไม่ว่าจะเป็นขันเงินไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทําจากเงินแล้วอยู่ตามบ้านของเพื่อนๆนะครับ ลองหยิบขึ้นมาดูเผื่อเพื่อนๆอ,อาจจะโชคดีแล้วขายได้สี่แสนห้าแสนหกแสนนี่พี่ๆดูนะผมซื้อได้ทุกวันครับเครื่องเงินซื้อได้ทุกวันเดี๋ยวเปิดให้ดูเมื่อวานมาทีแล้วเท่านี้พี่ๆดูจ้ะพี่ๆดูเอาเดี๋ยวเปิดให้ดูครับเครื่องเงินเมื่อวานมีพี่ท่านหนึ่งได้ขนมาขายนี่พี่ๆดูนะได้ขนมาขายนี่อย่างนี้ผมบอกครับผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองนี่เจ้านี้สองโลสาม นี 1. 1. <c oughs> Plus, so ่รับหมดเลยนะเจ้านี้7ขีดกว่านี่ผมรับหมดเลยนะครับเครื่องประดับนะครับเข็มขัดเงินพุกนี้นะใครที่มีของแบบนี้อยู่ที่บ้านนะครับผมบอกเพื่อนเพื่อนนะครับนำมาแบ่งขายผมได้นํามาแบ่งขายผมได้ครับผมยินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนอ่ะใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้ฟังให้ดีครับใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้อยู่ที่บ้านรบกวนพี่พี่กดก้าวกดหัวใจรวยให้ผมนะครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับนี่สวัสดีเจ๊กอฟนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีพี่ทิพย์ปลุนรับสว,วัสดีพี่สิริภพ OSE ครับเอฟีจากนิวยอร์กสวัสดีพี่เลิศรักครับสว,วัสดีพี่สถาพรสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยครับมาครับมาครับสว,วัสดีครับลงจริงลงจังเขามีก็ไม่เอาโอ้โหไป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 ขออนุญาตบล็อกนะพวกนี้พวกบัวเหล่าที่เจ็ดนะนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตบล็อกนะครับเดี๋ยวให้ขึ้นจอนี้ก่อนเดี๋ยวจะขออนุญาตบล็อกสวัสดีพี่เจฟเจมเจมครับสวัสดีครับพี่มาครับมาครับใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้อยู่ที่บ้าน มีสิทธิ์อาจจะรับโชคนี N N N asi, like N N ่คือเหรียญสิบบาทที่หายากที่สุดครับฟังไห้ดีนะครับนี่คือเหรียญสิบบาทที่หายากที่สุดใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้กดก้ามานี่พี่จ๋าพี่เขายกมาสองถุงรับเงินสองหมื่นสี่นะพี่เขาหยิบมาสองถุงรับเงินสองหมื่นสี่พันบาทใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้กดก้ากดโจราัวมาครับมาพี่จ๋าบ้านใดครับมีพระเครื่องพระบูชาครับไม่ว่าจะเป็นพระบูชาองค์เล็กไม่ว่าจะเป็นพระบูชาองค์ใหญ่บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับ ผมยินดีรับเช่าครับบางองค์ผมนํามาบูชาเองใครที่มีพระบูชานะครับมีแล้วอยากจะขายอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชานะสามารถแอดไลน์ไอนะครับหรือนําพระบูชาของท่านนะครับเดินทางมาที่ร้านใครมีพระบูชาแบบนี้เยอะๆอยากจะติดต่อให้ผมไปดูถึงที่บ้านนะครับแอดไลน์ไอตรงนี้ส่งรูปมาประเมินราคาเผื่อทุกท่านนะครับอาจจะรับเงินสดนะ เผื่อทุกท่านอาจจะรับเงินสดทันทีนะครับนี่อ่ะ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 นี่พี่พี่ดูนะครับขออนุญาตบล็อกคนนี้นะนี่ลงจริงลงจังเขามีก็ไม่เอานี่ไงนี่ไงไม่รู้จะยังไงนะครับบินเลยดีกว่าขออนุญาตบินลาเดนอ่ะนี่คนนึงไปกดถูกใจเขานี่นี่คือยังไงอ่ะผมบินคู่เลยนะผมบินคู่เลยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะขออนุญาตบินคู่เลยนะมาครับมาครับขออนุญาตบล็อกคู่เลยนี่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 บล็อกขออนุญาตบล็อกนะครับขออนุญาตบล็อกนะฮะ มาครับมาครับเราไม่สนับสนุนนะครับมาดูนี่บล็อกเลยนะบล็อกเลยนะเดี๋ยวจะเสียเวลาท่านอื่นนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลาท่านอื่นนะดูครับดูครับบล็อกเลยจ้ะไม่ปักหมุดแล้วเอาหมุดออกบล็อกทิ้งเลยสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่สมหวังนะครับพี่สมหวังเอฟตีจริงขอพระคุณครับขอบคุณครับพี่จ๋าใครมีของพวกนี้อยู่ที่บ้านครับใครมีของเก่าของโบราณอยู่ที่บ้านนึกถึงผมนะครับแบงค์เข็มเพเปอร์ทูไลขอฝากอีกหนึ่งเรื่องครับ ท่านใดเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีหาที่พักอยู่ผมมีที่พักมาแนะนําครับสวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์เป็นโฮมสเตย์แบบบ้านๆน,นะครับโอบล้อมด้วยธรรมชาติที่พักสะดวกที่พักดีที่พักสะอาดอาหารอร่อยชั้นเลิศนะครับราคาเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใครที่ไปนะครับอ้างชื่อผมได้เลยเฮ้ยผมรู้จักไอแบง ลดให้หน่อย10-20เเ็นทันทีทุกรายการเดี๋ยวขอฝากผู้สนับสนุนรายการสักคู่ครับหากคุณทำงานไม่อย่างต่อเนื่องอยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆที่นี่เลยครับสวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์ day, สุพรรณบุรีมีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอัางร่มรื่นและโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติมีบริการอาหารไทยพื้นบ้านมีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรมแถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรีสนใจสำรองที่พักโทร061 505-9222ลุงชาญยินดีต้อนรับครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านมาเรามาดูกันครับเรามาดูกันครับนี่พี่พิจพรนี่อ่ะพี่ดูเอาเองอ่ะ พี่ดูเอาเองครับพี่พิจพรเขียข่าเขาซื้อจริงได้เงินจริงเพราะติดตามเขามานานแล้วอ่ะพี่ดูพี่ผู้หญิงไร้ตัวตนครับอ่ะพี่ดูผมไม่ต้องร้องขอเครดิตมีพี่ๆเขาพิมมาแบบพี่ด้านล่างพี่ๆดูนะเขาซื้อจริงแต่เราต่างหากที่มีของไม่ตรงปกเองพี่ๆจะเปิดใจเชื่อน้องมากเรามาดูกันครับเรามาดูครับก่อนเราจะไปดูเหรียญสิบเรามาดูเหรียญบาทก่อนดีกว่าประกาศประกาศประกาศใครมีเหรียญหนึ่งบาทตราคุดปีพศ2517ครับสภาพสวย ผมยินดีรับซื้อนะครับใครมีแบบที่ผมกําลังตามหาสวยๆอลาสามพันบาทส่งรูปมาเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่อ่านส่งมาใหม่วันเดียวก็ต้องส่งใหม่แล้วครับพี่ไลน์มันทับกันเยอะนะพี่ครับไลน์มันเยอะนะน้ําไม่ท่วมนะพี่แบงค์พอหยุดยาท่วมแล้วกําลังจะมากรุงเทพครับพี่วูดดี้นิวครับถ้าหยุดยาท่วมแล้วนะผมบอกให้นะกรุงเทพปีนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นกรุงเทพปีนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาท ครุฑปีพศ2517พี่จ๋า400กว่าท่านเนี่ยนี่นี่นี่กว่าท่านพี่จ๋าระดมกันกดไลค์ <ª> ให้น,หน, mm. น้องหน่อยได้ไหมอ่ะระดมกันกดไลค์รัวหน่อยให้น้องหน่อยได้ไหมระดมกันกดแชร์รัวให้น้องหน่อยได้ไหมครับระดมกันกดแชร์รัวให้น้องหน่อยพี่จ๋าช่วงนี้น้องโดนแกล้งช่วงนี้น้องโดนปิดกั้นนะครับรบกวนช่วยหน่อยช่วยช่วยกันหน่อยนะครับกดแชร์นะครับ กดไ like ลค์รัวๆนะครับเป็นกําลังใจให้กันหน่อยมากนี่คือเหรียญหนึ่งบาทครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราคุดปีพอ,อ2 5 1 7แบบนี้นะครับนี่น,นี่พี่สมหวังผมมาแล้วนี่อ่ะพี่ดูพี่ดูครับถ้าเขาไม่รับซื้อพี่เขาเจ้าของที่ไหนมาขายล้วครับผมซื้อเขาพี่ผมซื้อพี่เขาประจำทีละเป็นหมื่นนี่ไงนี่คนอุดหนุนผมมาแล้ว คนอุดหนุนผมแสดงตัวแล้วครับดูตามหน้าจอพี่ๆจ๋าดูตามหน้าจอขอบพระคุณกราบขอบคุณพี่สมหวังครับดูให้ดีนะใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทตราคุดแบบนี้ผมบอกนะครับของแบบนี้ผมรับซื้อจริงนะแต่ทุกท่านต้องดูตามแบบที่ผมบอกเท่านั้นขอบคุณทุกท่านครับทุกท่านต้องดูตามแบบที่ผมบอกเท่านั้นนะครับคัมพีเงินล้านเดี๋ยวตามให้ครับคัมพีเงินล้านเดี๋ยวตามให้นะครับดูนะฮะหยิบเหรียญหนึ่งบาทตราคุดของท่านขึ้นมา ใครมีเหรียญหนึ่งบาทตราคุดนะครับหยิบเหรียญหนึ่งบาทตราคุดของท่านขึ้นมาครับหยิบแล้วทําแบบนี้ครับหยิบแล้วทําแบบนี้ครับหยิบแล้วหมุนนะนี่ใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทตราคุทแล้วเป็นแบบนี้นะครับแล้วเป็นแบบนี้นะฮะคืออะไรครับคือแบบพระเสียรตรงคือแบบพระเสียรตรงแบบนี้นะครับใครมีสภาพสวยๆขนมานะอันละสามพันเหรียญละสามพันบาทนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราคุทที่ผมประกาศรับซื้อครับ นี่ฮะใครมีแบบนี้นํามาขายผมได้1บาทคุดแลกเงิน3,000บาทครับพี่พี่จ๋าพี่พี่ท่านใดครับรู้แล้วครับว่าเหรียญหนึบาทตราคุดที่ผมประกาศรับซื้อต้องเป็นแบบพระเสียนตรงรบกวนพี่พี่พิมพ์คําว่าตรงนะครับแล้วกดหัวใจรวยผมเลยครับ ลบกวนพี่พิพมพ์คําว่าตรงแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนยครับมาครับมาครับมาครับนี่มีเมื่อกี้พี่วูดดีนิวเขาบอกว่าไงนะถ้าเจอง่ายๆเขาจะรับซื้อเหรอครับอ่าพี่ๆลองคิดดูเล่นๆถ้ามันเจอง่ายๆมันจะมีราคาหรอพี่จา๋ามันไม่มีนี่นี่นี่พี่สมหวังก็บอกนี่อ่าดูเขาบรรยายให้ฟังหาดนี้ไม่รู้เรื่องคุณต้องเป็นคนที่จุดๆๆมากๆเลยนะครับมาพี่พี่จา๋ามานี่ใครที่รู้แล้วนะครับว่าเหรียญหนึ่งบาทตราคุด มีราคาต้องเป็นแบบพระเสียนตรงลบกวนพิมพ์คําว่าพระเสียนตรงแล้วกดหัวใจรวยๆให้น้องหน่อยครับกดไ like, ลค์รวๆกดแชร์ไปจ้ะพี่จา๋าหนึ่งบาทคุดผมรับซื้ออะไรนี่คือราคาต่อหนึ่งเหรียญน,นี่คือราคาต่อหนึ่งเหรียญน,นะครับใครที่มีแบบนี้ นำมาขายผมได้เลยนํามาขายผมได้เลยนํามาแลกเงินสดนะครับนํามาแลกเงินสดกันกลับบ้านไปได้เลยเหรียญคุดแบบนี้มีราคามากกว่าที่คุณคิดครับ1นึ่งเหรียญสามพบาทจ้ามาครับมาครับเมื่อวานผมได้ทําคลิปเกี่ยวกับธนบัตรสิบาทได้ไลฟ์สดเกี่ยวกับธนบัตรสิบาทครับที่ผมบอกว่าใครมีธนบัตรสิบบาทแบบนี้แค่มีตัวหนังสือด้านล่างทุกท่านดูให้ดีนะครับ แค่มีตัวหนังสือด้านล่างก็ขายได้แล้วทุกท่านดูให้ดีนะดูนะครับทุกท่านมีธนาบัตร10บาทรุ่นคล้ายๆแบบนี้อยู่ที่บ้านห้ามสับสนโดยเด็ดขาดห้ามสับสนโดยเด็ดขาดครับหนึ่งใบแบบนี้ห5,000ันบาทฟังให้ดีนะครับ1ิบบาทแบบนี้หนึ่งใบห้า0ันบาทครับผมเชื่อเพื่อน <CPU> ๆหลายๆท่านมีดูให้ดีนะครับไปหยิบของแบงค์สิบของท่านขึ้นมาดูถ้าของทุกท่านธนาบัตร1ิบบาทของท่านเป็นตัวหนังสือที่พิมพ์ด้านล่างนะครับมีตัวหนังสือพิมพ์ด้านล่างนะ ผมรับซื้อนะครับหนึ่งใบห้าพันแต่ต้องเป็นตนังสือสีดํานะครับที่ระลึกการเปิดลงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยยี่สมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบสองใครที่มีแบงค์สิบบาทแบบนี้หยิบขึ้นมาดูครับผมเชื่อหลายๆท่านมีแบงค์สิบบาทแบบนี้อยู่ที่บ้านครับพี่ๆจ๋าใครมีแบงค์สิบบาทแบบนี้อยู่ที่บ้านรบกวนพิมพ์คําว่ามีแล้วกดหัวใจรวยๆให้ผมหน่อยมาผมอยากรู้ครับ ผมอยากรู้ใครมีแบงค์สิบาทแบบนี้อยู่ที่บ้านครับลบกวนพิมพ์คําว่ามีนะฮะแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับกดหัวใจรัวๆมาเลยจ้าเราจะได้เรียนรู้พร้อมๆกันนะครับเราจะได้เรียนรู้พร้อมๆกันนะครับขอบพคุณพี่ๆทุกท่านครับมาสวัสดีพี่ๆจ๋ากดไลค์น้องหน่อยไ like ลค์รัวๆ,ๆน้องหน่อยใครมีแบงค์สิบาทแบบนี้ที่มีตัวหนังสือก็ได้ไม่มีตัวหนังสือก็ได้รบกวนพิมพ์คําว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับใครมีพิมพ์คําว่ามีมา เราจะได้เรียนรู้พร้อมๆกันครับใครมีพิมพ์คําว่ามีมาเลยสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครมีพิมพ์คําว่ามีมาพี่สมหวังบอกว่ามีอ่ะดูครับดูครับดูนะใครมีแบงค์สิบบาทหยิบขึ้นมาดูนะก่อนทุกท่านจะทึกทักเอาเองดูให้ดีนะครับแค่มีแบงค์สิบบาทพิมพ์คําว่ามีมาแล้วทุกท่านไปสังเกตตามแบบที่ผมบอกครับทุกท่าน ไปสังเกตตามแบบที่ผมบอกบางบ้านมี5้าใบบางบ้านมีสิบใบบางบ้านมีหนึ่งใบนะครับสิบบาทแบบนี้มีราคานะอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับ1ใบเนี่ยถ้ามีตัวหนังสืออยู่ที่ด้านล่างถ้ามีตัวหนังสืออยู่ที่ด้านล่างแบบนี้นะครับหนึ่งใบผมรับซื้อใบละ5000ันนะหใบ5้าพันบาทนะครับนี่คือราคาต่อ1ใบนะครับนี่คือราคาต่อหใบนะห้าพบาทแบบนี้ที่ระลึกการเปิดลงพินบัตร ธนาคารแห่งประเทศไทยยี่ิี่มิถุนายน2512้า้สิบพี่พี่จา๋าท่านใดที่พิมพ์คําว่ามีครับท่านใดที่พิมพ์คําว่ามีพี่พี่รบกวนแคปเจอร์ธนบัตรใบนี้ไว้ดูครับพี่พี่รบกวนแคปเจอร์ธนบัตรใบนี้ไว้ดูนี่ผมชี้ไว้แบบนี้ใครมีนะครับเอามาขายผมได้ใบหนึ่งห้าพันบาทหนึ่งใบนี่คือราคาต่อหนึ่งใบนะครับห้าพันบาทครับดูนะครับดูให้มีเขียนด้านล่างแบบนี้คือ ที่ระลึกการเปิดลงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ24มิถุนายนแบบนี้นะครับ1ใบฟังให้ดีนะผมรับซื้อนะครับ5,000บาทเป็นเงินที่เยอะมากๆครับใครมีนะครับแอดไลน์มาได้เลยแอดไลน์ไอดีตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาเลยจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับแคปเจอร์ครับ แคปเจอร์ไว้ดูครับใครมีของแบบนี้นะครับอยากจะเดินทางมาขายผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยแต่ขาอ่ญานรับเช่าพระเครื่องครับรับเช่าพระเครื่องพี่ๆดูนะรับเช่าพระเครื่องครับพระเก่าพระใหม่นะครับพระกล่องนะครับพระหลักร้อยพระหลักล้านนะครับนี่นี่นี่อันนี้เป็นพระคำข้าวครับอันนี้เป็นพระคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสุงครับอย่างที่ผมบอกเพื่อนเพืนพระรุ่นนี้มีผลิตออกมาเป็นจํานวนหลายๆล,ล้านองค์นะครับมีผลิตออกมาเป็นจํานวนหลายๆล,ล้านองค์แต่ตอนนี้เริ่มมีการเล่นหาแล้วอย่างนี้หลักร้อยนะครับบางบ้านเจอทีละเป็นร้อยๆองค์นะครับอันนี้หลักพันนะครับใครที่มีแบบนี้มีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมมาปล่อยให้ชาบูชานะครับสามารถแอดไลน์ ID ตามหน้าจอครับ ส่งรูปของท่านเนี่ยมาประเมินราคาได้เลยนะนี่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 ให้ดูนี่นี่พระพุทธชิน,าน,ดดน,นรชนาชอินโดจีนโคตรเดิมนี่คือภาพสมเด็จนะครับชินราชอินโดจีนปีพศ2485วัดสุทัศน์ปลุกเสกแต่สภาพแบบนี้ผมก็รับเช่านะใครที่มีพระเครื่องนะครับมีแล้วอยากจะขายนะเพ,พ,พ,พื่อนเพื่อี่ๆดูนะครับผมรับเช่าหมดเลยใครมีพระเครื่องแบบนี้นะครับสามารถนําพระเครื่องของท่านนะครับเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับนามาเลยหรือใครมีพระเลี่ยมทอง บ้านใดมีพระเลี่ยมทองครับผมยินดีรับซื้อนะต้องบอกทุกท่านนะครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและลงรับจำนำแน่นอนครับฟังให้ดีนะครับมาเลยใครที่มีเหรียญพระเครื่องนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับพระบูชานี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะมีแล้วอยากจะขายตามนี้พระเก,ก่าพระใหม่พระก่ครับพระกูเป็นยังไงอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูครับ <_' n ique> นี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่ตอนนี้ทุกคน อาจจะลืมไปหมดแล้วก็ได้นะครับว่าแบบนี้มีบ้านเรามีพระกุแบบนี้ด้วยนะครับอายุหลายๆลร้อยปีบางองค์อายุเป็นพันปีแต่ที่น่าเสียดายครับตอนนี้กําลังโดนเด็กๆพ่อค้านักเล่นพระรุ่นใหม่ลืมไปแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยนะมันมีแบบนี้ที่สามารถขายได้นะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระกุนะ เรายินดีรับเลยแบบนี้ผมก็ซื้อไว้อนุรักษ์นะครับใครที่มีนะแบบนี้มีเยอะๆติดต่อผมมานะครับมีเยอะๆนะฮะบ,บอกให้นะครับติดต่อผมมาพี่ๆจา๋าใครที่มีแบบนี้พระเครื่องนะครับพระพุชานี่เหรียญน,นี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่น80ปีกลวลนี่ราคายัางไม่แพงผมก็เช่านะราคาถึงแม้จะยังไม่แพงผมก็รับเช่าครับพี่อื่นเขารับเช่าพระหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน ของผมหลักร้อยก็เช่าครับสวัสดีพี่จันวิทย์ครับมาใหม่จากอุดรขอบพระคุณครับหลักร้อยผมก็เช่าใครมีพระเครื่องนะครับแบบนี้มีแล้วอยากจะขายนะทุกท่านฟังผมให้ดีนะครับมีแล้วอยากจะขายหรืออยากจะได้เงินใช้นะครับสามารถเดินทางมาได้ถึงที่ร้านนะครับนําพระเครื่องของท่านนะฮะเดินทางมาที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้าม ธนาคารกรุงไทยสาขาสีย่านตามแผนที่นะเพื่อนๆฟังให้ดีนะครับตามแผนที่ตามหน้าจอใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ามาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านวันนี้เราไปเร็วหน่อยวันนี้เราไปเร็วหน่อยครับมาเรามาดูกันครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าเป็นเหรียญสิบบาทที่หายากที่สุดในบรรดา เหรียญสิบบาทสองสีและเป็นเหรียญที่มีราคาครับในอดีตเคยขึ้นไปถึงถุงเคยขึ้นไปถึงถุงละสองหมื่นตอนนี้นะครับเหลือถุงละหมื่นกว่าบาทนะครับใครที่มีแบบนี้มีแล้วอยากจะขายเพื่อนๆพพี่ๆจ๋าผมยินดีรับตือนะครับใครมีเหรียญสิบสองสีมีเหรียญสิบสองสีเก็บไว้ที่บ้านเยอะๆอย่านําไปใช้โดยเด็ดขาดรบกวนครับดูตามคลิปและใครอยากมีแล้วอยากจะขายนะสามารถเดินทางมาที่ร้านหรือแอดไลน์ไอดีตรงนี้ ส่งรูปของท่านนะส่งรูปเหรียญของท่านนะครับมาประเมินราคาท่านอาจจะได้รับเงินตามที่ท่านต้องการนะครับบางทีสิบบาทเนี่ยแลกเงินพันนะบางทีเงินพันที่ท่านถือมาอาจจะแลกเงินหมื่นที่เราได้อย่างเช่นพี่ท่านนี้ครับได้หยิบเหรียญสิบบาทมาอ่นะอธิบายก่อนดีกว่าอธิบายก่อนดีกว่ามานี่คือเหรียญสิบบาทครับ นี่คือเหรียญสิบบาท2สีที่หายากที่สุดแบบที่ผมบอกครับเป็นเหรียญสิบที่หายากที่สุดในรุ่นนะครับดูให้ดีนะครับนี่คือเหรียญสิบบาทที่ระลึกนะครับครบรอบ100ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับด้านหลังเป็นรูปคุชแบบนี้ด้านหลังเป็นรูปคุชแบบนี้ใครที่มีเหรียญ10บาทนะครับรุ่นนี้ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับผมยินดีรับซื้อ,อยา่นาไปใช้โดยเด็ดขาด อย่านําไปใช้โดยเด็ดขาดเพราะท่านจะนําไปใช้ได้แค่ราคาเหรียญ10บาทท่านก็ไปใช้ได้ในราคาแค่10บาทครับคือราคาตรงนี้ครับครบรอบ100ปีธนาคารไทยพาณิชย์น,นะครับประกาศใช้เมื่อวันที่30มกราคมนะครับปีพศสองพัน มีจํานวนผลิตโคตรของโคตรเยอะแต่ด้วยความเชื่อครับด้วยความเชื่อเรื่องพยาคุดครับจึงทําให้เหรียญสิบ,บาทรุ่นนี้มีราคาพุ่งขึ้นไปไกลครับใครที่มีเหรียญสิบ,บาทแบบนี้อยู่ที่บ้านบางบ้านแลกไว้ทีเป็นถุงๆบางบ้านแลกไว้ทีเป็นกระสอบครับผมเคยซื้อกระสอบละหนึ่งแสนสามืนบาทนะผมเคยซื้อกระสอบละหนึ่งแสนสามืนบาทนะครับวันนี้ครับ เมื่อวันก่อนได้มีพี่ท่านหนึ่งนะครับได้นําเหรียญ10บบาทรุ่นนี้มาเป็นแบบนี้เลยครับมาเป็นแบบนี้เลยทุกท่านดูนะครับมาเป็นถุงเดิมๆแบบนี้ มาเป็นถุงเดิมๆแบบนี้ครับใครมีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้แล้วมีเป็นถุงแบบนี้ผมรับซื้อนะครับอย่านําไปใช้นะมีหลายๆท่านนะครับนําไปใช้นําไปแลกธนาคารนะได้เงินแค่พันเดียวนะครับแต่พี่เอามาขายผมเนี่ยหนึ่งหมื่นสองพันบาทนี่คือราคาต่อหนึ่งถุงนี่คือราคาต่อหนึ่งถุงพี่ท่านนี้นะครับได้นําเหรียญสิบบาทรุ่นนี้มาเป็นจํานวนสองถุงเนี่ยรับเงินสองหมื่นสี่พันบาทให้เพื่อนๆได้ดูไว้นะครับว่าเฮ้ยไอเหรียญสิบบาทที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ย เฮ้ยมันหายากจริงนะมันเป็นเหรียญสิบบาทที่หายากที่สุดในรุ่นนะครับใครที่มีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้อยู่ที่บ้านมีห้าเหรียญมีสิบเหรียญมีเหรียญเดียวผมรับซื้อหมดเลยนะย่านําไปใช้นะครับเป็นที่น่าเสียดายมากเพราะมีพี่ Laser х, ๆหลายๆท่านนะครับนำเหรียญสิบบาทรุ่นนี้นะครับเป็นถุงเลยนะนําไปใช้นําไปแลกธนาคารด้วยความที่อยากได้เงินหนึ่งพันบาทด้วยความที่อยากได้เงินหนึ่งพันบาทมาใช้ใจ่ายครับแต่ถ้าพี่ๆท่านใดเห็นคลิปผมแล้ว พี่ๆจงรู้ไว้ว่าเงินหนึ่งพันบาทที่พี่เอาไปแลกนั้นเอามาขายผมได้ถุงละหมื่นสองครับเอามาขายผมได้ถุงละหนึ่งหมื่นสองพันบาทใครที่มีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้นะครับหรือว่ารู้แล้วนะครับว่าเหรียญสิบบาทรุ่นนี้เป็นเหรียญสิบบาทที่หายากที่สุดอันดับที่หนึ่งลบกวนพิมพ์เลขหนึ่งแล้วกดหัวใจรวยๆให้ผมนะครับลบกวนกดเลขหนึ่งครับหายากอันดับหนึ่งครับลบกวนกดเลขหนึ่งแล้วกดหัวใจรวยๆให้ผมหน่อยมา พี่ๆจ๋าเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเสริมความรู้ในทุกๆเช้านะกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้านะครับกับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับใครที่มีของแบบนี้อยู่ที่บ้านนะระวังให้ดีนะครับคุณอาจจะพบเจอเงินล้านคุณอาจจะพบเจอเงินล้านโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะฮะบอกทุกท่านเลยนะครับขอบพระคุณพี่เลิศรักครับขอบพระคุณพี่เลิศรักครับอันดับหนึ่งครับขอบพระคุณครับสิบบาทแรก 100กว่าราคาพุ่งไปนะครับติดเท่าถุงแบบนี้ถุงละเท่าไหร่ถุงละ1 2ึ0 0หบาทใครที่มีเหรียญ10บาทแบบนี้ดูให้ดีนะครับถ้าเป็นเหรียญสภาพใหม่ๆแบบนี้อันละร้อครับถ้าเป็นเหรียญสภาพใหม่ๆแบบนี้เหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบาทนี่คือราคาต่อหนึ่งเหรียญนี่คือราคาต่อหนึ่งเหรียญใครมีนะครับแบบนี้นะฮะลองแอดไลน์ไอดีมาได้นะจ๊ะเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญสิบบาทที่ผมบอกเพื่อนๆว่า ใครมีแบบนี้นะครับดูให้ดีนะราคามันจะพุ่งไปไกลมากกว่าที่ทุกท่านคิดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระผู้ชาใครมีแล้วอยากจะขายแอดไลน์ไอดีตามหน้าจอครับแล้วลองส่งรูปเนี่ยของเพื่อนเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมามีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดที่ท่านส่งมาหาผมยังไม่มีราคากราบขออภัยครับกราบขออภัยมาแลที่นี่ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวลายเยอะมาก ตอบไม่ทันจริงครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพรวัตถุโบราเนี่ยขอลาพี่ๆทั้งเกือบ800ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับอ,อย่าลืมลนะเพืเ่อนๆเหรียญสิบบาทแบบนี้มีค่ามากกว่าที่ท่านคิดน,นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายปิ้ง สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก gate, gear, ่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาญน้ําชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระพุชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลองแอดไลน์ไอดีมาเลยนะครับแอดที่บีเอ็นเคศูนย์แปดสี่ศูนย์เจ็ดสองหนึ่งสามศูนย์สามนะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสีญาร้านเปิดทุกวันนะครับ หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่องอยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆที่นี่เลยครับสวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์ day, สุพรรณบุรีมีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่นและโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติมีบริการอาหารไทยพื้นบ้านมีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรมแถมยังมีกิจกรรมนา,นาชนดฟรีสนใจสำรองที่พักโทร061 505 9222ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ